กีตาร์ตัวนี้นะครับเข้ามาทำการแก้ไขในเรื่องของ fingerboard แตก ตัวนี้คือ fingerboard นะครับนี่คือ fingerboard แล้วก็ fingerboard เนี่ยจะติดอยู่บนด้านบนของคอ ตัวนี้นะครับมันแตกออกไปนี่นะครับใช้เครื่องมือเนี่ยสอดเข้าไปได้ มันแตกทะลุไปไกลมากนะครับ เดี๋ยวต้องเช็ค เขานิดนึงว่ามันจะแก้ไขยังไงได้บ้าง แล้วก็ตัว fret เนี่ยมีความบางด้วย center ของ nut เนี่ยยังไม่ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัว nut เนี่ยมันต้องรื้อออกอยู่แล้วนะครับ ระหว่างการซ่อมเนี่ย center ไม่ได้ทำให้เรื่องของ จุดศูนย์กลางพวกนี้มันเพี้ยนไป ระยะห่างมันเพี้ยนไป แต่กีตาร์ตัวนี้ดูแล้วเนี่ย คาดการณ์นะครับ มีการคาดการณ์ว่าในอนาคตเนี่ยตัว fret เนี่ยเกิดปัญหานะครับ อาจจะไปโผล่ตอนงาน setup ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับตัว fret เนี่ยเขาบางแบนเละไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลัง การซ่อมเสร็จเนี่ยตอนการ setup เนี่ยต้องเช็คอีกรอบนึงนะครับว่าเกิดปัญหาในจุดไหน